เอาละครับผมก็มารีวิวพัดลมไอเย็นนะครับ ยี่ห้อก็ตามนี้นะครับ ก็ประมาณเครื่องละ แปดถึงเก้าพัน บาทนะครับ ราคาแบบแพงมากนะครับ พัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับ คือผมลองมาทดสอบในห้องที่มันปิดตายนะ อันนี้คือห้องที่แบบปิดตายเลยไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ประตูออกอย่างเดียวนะครับ ผมก็ทำการเปิดทิ้งไว้เป็นเวลา สิบ กว่านาที ยี่สิบ นาทีนะครับ และเดินเข้ามาอากาศข้างในนี้นะครับผมร้อนครับ <laughs> อากาศข้างนอกเย็นกว่านะครับผม ซึ่งใครที่จะซื้อแล้วเอาไปใช้ในห้องที่คิดว่ามันจะเย็นมันไม่เย็นนะครับผม แอร์ เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นพัดลมไอเย็นนะ พัดลมไอเย็นมันเปิดมันต้องแบบเปิดที่โล่งๆอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดจะมาเปิดห้องปิดตายให้มันเย็นเหมือนแอร์ติดผนังแอร์บ้านแอร์เคลื่อนที่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมมันไม่เย็นนะครับ มันต้องเป็นอากาศที่มันถ่ายเทอากาศจากข้างนอกอย่างงี้ประมาณนี้นะครับ หรือเราจะเติมน้ำแข็งเข้าไปมันก็ไม่เย็นเหมือนเดิมครับผม มันเย็นได้นิดเดียวนะครับ มันก็เย็นกว่า มันมันจะเย็นไอเย็นที่แบบจากน้ำแข็งขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ามันไม่ได้เย็นฉ่ำจนแบบต้องห่มผ้านอนนะครับ ไม่ได้อย่างนั้นนะ ก็คือมันจะรู้สึกเย็นนิดนึง แต่ไม่ได้เย็นกว่าพัดลมนิดนึงอ่ะ แต่ไม่ได้เย็นเท่าแอร์นะครับ เออ ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อน ใครจะซื้อก็ลองคิดดีๆนะครับ ว่าจะซื้อหรือเปล่านะ ผมเคยซื้อมาใช้แล้วหนึ่งเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นของลุงนะครับ ก็เลยเอามาทดสอบให้ดูอีกหนึ่งเครื่องนะครับผม ผลปรากฏว่าก็เหมือนกันเลยครับ <laughs> มันไม่โอเคนะครับ สำหรับใครที่จะแบบอากาศร้อนๆ แล้วจะซื้อแบบแอร์มา เพื่อจะมาเปิดในห้องให้มันเย็นอะไรประมาณนี้ คือมันไม่ work ครับ ต้องเป็นแอร์อย่างเดียวนะ ดูกันดีๆด้วยนะครับ ซึ่งแอร์เคลื่อนที่อ่ะมันก็จะมีคอยล์ร้อนคอยล์เย็นอยู่ในตัวมีท่อลมร้อนออกไป ส่วนเป็นตัวนี้มันจะไม่มีอะไรเลย อ่ะมันมีช่องลมแล้วก็ข้างหลังก็จะหนักจังเลย อ่ะมันก็จะมีเป็นแบบเนี้ย มันจะมีแค่แบบกองฝุ่นตรงนี้อย่างเดียวนะครับ มันไม่มีช่องระบายความร้อน ไม่มีคอยล์เย็นอะไรนะครับผม เออ มันไม่เย็นนั่นเอง เหงื่อผมออกก็เนี่ยอุตส่าห์แบบออกไปข้างนอกแล้วเปิดคิดว่าเข้ามาต้องเย็นฉ่ำเหมือนแอร์ ไม่เลย <laughs> โอเคครับ เนี่ยภายนอกก็จะประมาณนี้นะ เครื่องแบบใหญ่ๆกันเลยทีเดียว เติมน้ำ เติมน้ำ เติมน้ำอะไรเนี่ย เติมน้ำได้ตั้งเยอะนะครับ แล้วก็จะมีโหมดของเขา อันนี้เปิดปิด อันนี้เป็นแบบพัดลม ปรับพัดลมได้ครับ ระดับ อ่า เปิดระดับได้ ส่วนตัวนี้ก็แบบ อ่า เปิดเย็นไม่เย็น ก็คือมันจะดึงน้ำขึ้นมากับไม่ดึงน้ำขึ้นมานั่นเองนะครับผม ก็เปิดให้มันดึงน้ำขึ้นมา แต่มันก็ไม่เย็นอยู่ดี <laughs> โอเคครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้แหละ ใครอยากซื้อก็ดูกันดีๆด้วยนะ ผมไม่แนะนำนะ ถ้าเกิดแบบจะซื้อแบบมาแล้วเพื่อแบบเอามาใช้ในห้องให้มันเย็นเหมือนแอร์ ไม่แนะนำครับผม มันไม่เย็นเหมือนแอร์แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พัดลมไอเย็นก็คือพัดลมไอเย็นครับ มันก็คือเอาไอจากน้ำแข็งหรือจากน้ำขึ้นมาเป่าให้เราให้มันเย็นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแอร์เคลื่อนที่มันก็จะมีน้ำยาของมันทำหน้าที่ของมันในตัวมันก็จะเย็นเย็นมากด้วยแอร์เคลื่อนที่ แต่ไอตัวเนี้ยมันไม่เย็นเลย เอ่อก็จะมีคนบอกว่ามันใช้ผิดวิธีมันต้องไปใช้กับข้างนอกแบบอากาศโล่งๆอะไรประมาณนี้เออใช่ครับถ้าเกิดแบบเราเอาไปใช้กับอากาศโล่งๆแบบโล่งๆมีลมมาอยู่แล้วอะเปิดพัดลมก็ดีปะทำไมต้องมาเสียตังค์ซื้อราคาแพงๆเจ็ดแปดพันเพื่อเอาพัดลมไอเย็นมาใช่ไหม เออเราก็แค่เปิดพัดลมแค่นั้นมันก็ได้แล้วป่ะเออลองไปคิดดูกันละเองนะครับว่าจะซื้อหรือเปล่า <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละ โอเคครับถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครจะเสริมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ